โอ้ยแกเอาถุงมาให้
อะเดี๋ยววันนี้จะลงเรือ
แล้วเจ๊ไม่เอาถุงมาใส่มะนาวด้วยเหรอ
เนี่ย
อืม
ไม่เอามะนาวไปทีเดียวเลยเหรอ
มะนาวเนี่ยเอาใส่ถุงเนี่ย
มะนาวเหรอ
นี่มะนาวใส่ถุงนี้ก็ได้
ไหนเออมีถุงนี่
เอาพี่กุ้ง
มะนาวมีมีถุงปะ
ระวังเรือมันคอแล้วล่วงน้ำเด้อ
แล้วพริกเราไม่ได้เอาถุงใส่พริกมา
ก็นี่นี่นี่
หรือไงจะให้โทรศัพท์ล่วงเจ๊
อะไป
อ้าวนั่งเลย
เอาเราไม่แกะเชือกพี่โก
อุ้ย
ถ้าเกิดเจ๊ตกเรือหนูไม่
เอาแต่
เกียวลงมาไหม
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
บ้าบรรยากาศมันต้องมาเช้าเช้า
เอาเวลา ถ้าเวลาจะลดน้ำทำไงก็ไม่เรือมันเออ
นู่นเลย
เดี๋ยวน้ำตัวนู้น
อ๋อเรือมันเสีย
คนเลย
นู่น
เอ๊ะ
มันหนาวอย่างลูกเลยอะ
เจ้าของสวนปะเนี่ย อ้าว
เออ
กี้ไปนอนไป
ทักทายหวัดดี
ไปนอนไป
กาแฟ
ไปเฝ้านู่นไป
ชื่อกาแฟ นี่มีแยกนี้ด้วย
อันนี้เขาเรียกแยกไอเขาเรียกไปเก็บให้พ้น
มะนาว
ไปเฮ้ย
ลมเจ๊ไปอย่างโอ้ยโอ้ยตายพี่กุ้งก็ตาย
อุ้ยอุ้ย ตกซะมั่งเลย
มันโยกเด้อเป็นพวกเวลาขึ้นเวลาลงมันต้องก้าวให้พ้นเลย
ไม่ มันตรงนี้เลยมันเป็นแอ่ง
โอ้นี่บรรยากาศดีดีเพื่อนนี่
โอ้โหบรรยากาศดีว่ะ
นี่ดูต้นมะนาวนี่ ทุกคนดูต้นมะนาวนี่โหดกมาก ๆ เลย น่าเก็บ เดี๋ยวต้องเก็บ เก็บไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดจะไปเที่ยวเพชรค่ะ
ของก็ได้ไม่ได้หรอกเขาเก็บไว้ยังไง
ลุมลุมเก็บ
โอ้โหเยอะนะเนี่ย ต้นอะ
เยอะเนาะ
เอาตุ๊กตาไม่เอาร่มตุ๊กตามาเลยตุ๊กตาจะได้ไม่ร้อนอะ
รู้ ไม่อืมขี้เกียจ
มันเยอะจัดจนไม่รู้ว่าจะเก็บ ไม่รู้จะเก็บลูกไหนดีเลยอะไรมันก็น่าเด็ดไปหมด
อ๋อใส่ขวดไว้เหรอ เจ๊ไปไหนไว้เจ๊เอาไว้
นี่เขาลุมเขาลุมทำอะไรกันเนี่ย ลุมเก็บพริก อื้อหือต้นน่าสงสารต้นพริกจังเลยนะเนี่ยเนาะ
นี่ว่าใกล้จะได้สองกิโลแล้วนะเนี่ย
หืมถึงต้นมันเล็กแต่ก็ดกนะจ๊ะ
ตอนนี้ รับจ้างเก็บกิโลเท่าไหร่ห้าสิบบาท
ตัวละห้าสิบจ้า
แต่ถ้าเราไปขายได้โลเท่าไหร่
ร้อยกว่าบาท
โลละร้อยสามสิบ
อ๋อร้อยสามสิบ
ก็มันมีแต่มันไม่มีใครจะเก็บหรอก
เอาก็ยังไม่ถึงเลย
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ได้เก็บแล้วเหรอ
วันนี้ก็เก็บไปแล้วเก็บไป
สวนบรรยากาศดีดีค่ะเพื่อนๆนี่ คนในเมืองก็อยากอยู่
ตากับยายอยู่อยู่ได้หรือเปล่า
ชนบท คนชนบทก็อยากจะเข้าเมือง
ตากับยายอะ
เอา
เป็นเหมือนกัน
อยู่ได้อยู่แต่ว่า
เนี่ยนะ
แล้วลองไปชั่งวันละกี่ขีด
พี่กุ้งเดี๋ยวเอาเอานั้นติด เอาสดติดไปหน่อยนะ ไปตำน้ำพริกกะปิที่นู่น
แต่มันพริกกะปิก็หอมเนาะอันเนี้ย
อืม หอม
แต่ต้นสวยตรงนี้ไม่สวย ถ้าเกิดต้นสวยต้องอยู่ช่วงนู่นอะกลางร่องไป
ที่ว่าเจ๊เคยไปเก็บปะหรอ
อืมตัวนี้สวยแล้วต้นอะต้นใหญ่
อันนี้แดงแล้วค่ะ สุกแล้วเนี่ย แดงเต็มต้นเลยพริกขี้หนูสวน
เห็นปะกอตาย
ตาย
เป็นลม
เฮ้ยเจ๊ชอบนะ เด็ดมะละกออะเด็ดแล้วก็โยนน้ำเด็ดโยนน้ำใช่ไหม
ไม่โยนแล้วคุณหนูใส่กระสอบ
กุ้ง
วันนี้มาเก็บพริกวันเนี้ยปลูกไว้ตั้งนานแล้วล่ะ แต่ยังไม่ได้มาสักที
ดอกผักบุ้งสวยมาก ๆ เลย ดอกผักบุ้งเพื่อนน้ำกลางวันนะเนี่ยแต่ว่าเย็นมากเลยลมมันเย็น
ตามตามพม่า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 ของ
นี่พม่าทางพม่านี่เจ้าของสวน
ย่างพม่า
เจ้าของสวนเขามาเก็บให้ อันนี้คือคนงานพม่านี่คนนี้เนี่ยใช่
มันก็เปรี้ยวเป็นตูดลิ้นแล้ว
เปรี้ยวเปรี้ยวไง
อ่า เราจะนั่งเรือกลับแล้วนะ
จะนั่งเรือกลับเลยนะเพราะว่ากัปตันรอแล้วเนี่ย กัปตันกบเอ้ย
เจ้ากาแฟกลับแล้วนะครับ
อิสอิสอิสอ่ะลงลงลง
เดี๋ยวเจ๊ยังไม่ได้ลงเลย
อ่ะอันนี้เนี่ยเนี่ยไปกาแฟ
ไม่เอาไม่ขึ้นลูกไป
เอาไม่ขึ้นแล้วไปนอนไหนอะ
เออจะขึ้น
ฮะ
ไอ้จะขึ้นจะเป็นไม่ไม่ให้ขึ้นเนี่ย
อ่าเออแล้วจะไปนอนไหนไม่ให้มันขึ้นอะ
ขึ้นมา
ไปกับน้ำไปกับน้ำ
แฟร์ขึ้นมา อ๋อเหรอแฟร์ขึ้นมาด้วยดิ
เหรอ
ไม่ไปหรอก
มาแฟร์ขึ้นมาจอด
ไม่เอา
มันเหม็น
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น ไปไปทางหนูของหนูไปทางไหนมาทางไหน
ที่ห่วงว่ะ
ไปเลย
มาจากทางไหนก็ไปทางนั้น
เฮ้ยดูมันมอง
นั่งสารกาแฟ ร้อนก็ร้อนเขาไม่ขึ้นรู้เหมือนอันนี้เหมือนปากน้ำโพเลย
เอ๊ะฉลาดนะอ่ะอ่ะขึ้นมา
อะ
อืม
ไม่ขึ้นหรอก
มันไม่ขึ้นมันไม่กล้า
ไม่เคยขึ้น
ตัวของไม่ให้ขึ้นก็ไม่ขึ้น
ขึ้นแต่รถอีแมะ
ขึ้นมาเลยแม่
ไปไปไป
มันก็อยากขึ้นนะตุ๊กตา
คือแล้วมันจะติดนิสัยพอเวลาเอากับข้าวไว้ในเรือมันจะกิน
อ๋อ
เรากลัว
อ๋อ
ไปเลย
ไปเลย
ไปข้ามสะพานนู่นไม่ได้เอาสะพานข้ามไว้ให้
อยู่ตรงไหนอะข้ามตรงไหน
มีเหล็ก
มันก็หาทางขึ้น
โอ้ยหิวน้ำ
กินน้ำด้วย
อ่า อ่ะไม่ได้กลับทางเดิมเหรอ
เดี๋ยวจะพาไปดูมองแตงซะหน่อยนึง
อือหือ
อ๋อ
เขาจะโชว์อวดแตงเขา
ไปดูแตงดูแตง
เออ ดูแตงหน่อยที่เป็นยังไง เออไม่
พามากินบรรยากาศ
โอ
อืม
วันฝน้มาแล้ววะ
หืม
ไหนไม่มีหรอก มีแต่ล้มเฉย
ไม่มีไงครับ ห้าสิบหกจังหวัดพี่ เนี่ยครับป่าแตง
ๆโอ้
เข้าไปหลอกเดี๋ยวพาส่ง
ไปดูตัวเอานึกว่าจะพาเข้าไปดูโหหลงดีใจ
นู่นน่ะ
พอแล้วมันไกลแล้วเราลึก
ตรงนั้นมันไกล
ไม่
อ๋อที่เอา
มันพอเหนื่อยไง
ทำเป็นตะข่ายมาเลยเหรอให้มันขึ้นอย่างนี้เหรอ
ใช่
อาเจ๊อยากดูขึ้นเลย
แต่ตรง แต่ตรงนู้นน่ะ มันไอ้นั่นแล้ว
อาเจ๊อยากดูขึ้นเลย
ฮะ
ไอ้นี้แหละ
ไปถ่ายได้
แต่ตรงนู้นน่ะออกดอกหมดแล้ว แถวทางเนี้ย
อื ม
เก็บแล้วทางนี้ แต่ทางนี้ยัง
เดี๋ยวเขาดูมันสะบัดนะนี่
ไป
ไป
เดี๋ยวไปสัก
อันนี้บวบ
เดี๋ยวมันจะสะบัดแล้ว
บวบก็ออกลูกแล้วนะเจ๊
อะไรนะบวบ
บวม
เออบวบที่บอกว่าไหนตรงไหนว่าบวบ
หึ
นี่ยังไงบวมยังไง
อ๋อ นี่บวบ
เออเนี่ยฝั่งนี้บวบอืม
นี่แตง
อ๋อ
ถ่ายรูปบวบโอ้โหหลายร่องเนาะ
โอ้นู่นมะละกออยู่นู่น
ดูดิร่องนี้ร่องอีก
โน่น ดูดินู้นก็เชยอันนี้พริก
นี่พริกทั้งนั้นเลยเนี่ย
โอ้ย
ทั้งนั้น
มีกล้วยด้วยเห็นไหม
ตาเฉพาะค่าขุดนี่ก็ตั้งเท่าไหร่นะ
เขามีกล้วยด้วยเห็นไหม
ไหน
เนี่ยไงกล้วย
อ๋อ กล้วยเอออู้
แล้วทางนู้นก็เป็นกล้วย
อันนี้พริกนี่เริ่มฟื้นตัว
เอออ๋อถ้ามันพื้นตัวจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เขียวๆ
ตอนเมื่อกี้มันยังไม่ไอเนี่ย
ขึ้นตรงท่าเรือนี้ก็ได้อ่ะ
มาขึ้นท่าเรือนี้ดีกว่าปะจะได้
ตรงนั้นจะพริกหอมสุพรรณจะลูกดกมากเลยเจ๊
อ่ะ
ขอบคันล้อมน่ะ